ดูข้อมูลดีๆกันต่อนะคะ CP Extra ค่ะโดยทางด้านแมคโครและโลตัสนะคะเดินหน้าเคียงข้างกเกษตรกรนะคะด้วยการผนึกกำลังกับก,กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ะคะ่ะด้วยการรับซื้อมังคุดนะคะและผลไม้ภาคใต้ในฤดูกาลตั้งเป้านะคะรวมแล้วเนี่ยจะมากกว่า1ล้านกิโลกร,รัมนะคะกระจายสู่สาขาของแมคโครโลตัสทั่วประเทศก็จะเป็นการช่วยกเกษตรกรนะคะกว่า2 6 0 0ัรัวเรือนด้วยกันนะคะเป็นการแก้ไขปัญหาผลผลิตที่ล้นตลาดะคะ่ะ CP Extra โดยแมคโครและโลตัสมุ่งมั่นสนับสนุนและเคียงข้างเกษตรกรไทยโดยร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรภาคใต้อาทิมังคุดลองกองและง้อโรงเรียนจำหน่ายที่แมคโครและโลตัสทั่วประเทศโดยได้รับเกียรติจากนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในร่วมเป็นประธานเปิดกิจกรรมและเยี่ยมชมการจำหน่ายผลไม้ภาคใต้ แมคโครและโลตัสตั้งเป้ารับซื้อผลไม้ภาคใต้ฤดูการนี้รวมกว่า1ล้านกิโลกรัมโดยเฉพาะมังคุดกว่า6 0แสนกิโลกรัมพร้อมจัดเทศกาลผลไม้ภาคใต้เพื่อสร้างกระแสความนิยมบริโภคผลไม้ไทยและช่วยกระจายผลผลิตของเกษตรกรถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศอีกทั้งช่วยให้เกษตรกรก,รกว่า2,600ครัวเรือนมีรายได้อีกด้วย พี่น้องเกษตรกรภาคใต้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตมังคุดนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับต้องขอบคุณทาง CP Extra นะครับที่มาร่วมกันกับโรตารเองก็รับซื้อมาแล้วก็มาจัดจําหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับบรรจุในกล่องเรียบร้อยเลยสวยงามนะครับก็ถือว่าต้องช่วยกันนะครับซึ่งปีนี้เองก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างแย่นะครับก็ถือว่าเราก็ทํางานกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดจุดรับซื้อตลอดจนการจัดอีเวนต์ต่างๆนะร่วมกัน CP Extra นะคะเราก็มีสาขาของทั้งแมคโครและโลตั s สรวมกัน73จังหวัดเนี่ย2,800สาขานะคะเราก็ถือว่าอันนี้เป็นเครือข่ายห้างที่อยู่ใกล้ชิดผู้บริโภคมากนะคะก็เป็นภารกิจสำคัญของเราซึ่งเราทำมาโดยตลอดนะคะแมคโครโลตัสเราก็จับมือกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะเราก็ช่วยเป็นแหล่งกระจายสินค้าที่ขายอยู่ที่ทั้งแมคโครและโลตั s สเนี่ยรับรองได้ว่าคุณภาพดีนะคร ปีนี้นะครับในโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในการรับซื้อผลผลิตผลไม้ทางภาคใต้นะครับปีนี้เราตั้งเป้านะครับในส่วนของแมคโครโลตัสร่วมกันนะครับก็อยู่ที่1ล้านกิโลหรือ1,000ตันซึ่งหลักๆผลไม้ก็จะเป็นมังคุดนะฮะที่เป็นราชินีผลไม้ในช่วงนี้เราตั้งเป้าที่จะรับซื้อผลผลิตที่ลงตลาดอย่างต่อนเนื่องนะครับซึ่งจะครอบคลุมเกษตรกรกว่า2,600ครัวเรือนจะสร้างเงินทุนหมุนเวียน ให้กับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยกว่า30ล้านบาทครับที่ผ่านมา CP พีแอสตรได้ร่วมกับกรงการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้รับซื้อลำไยผ่านโครงการลำไยปันสุขคืนสุกสู่ชุมชนเพื่อช่วยเกษตรกรผู้ปลูกลำไยภาคเหนือมีเงินหมุนเวียนกว่า40ล้านบาท